ฮักสามเส้าในสมัยก่อนจ้ะ
ครับ
<laughs> รักสาม
แม่นคือถ้า
ไม่พูดพยายามพูดไทยเพราะฟังเราไม่ค่อยรู้เรื่อง
เศร้า รักสามเศร้าครับ
พยายามพูดไทย
รักสามเส้า
เดี๋ยวผมจะแปล
มารักสามเศร้า
จ้ะ ก็คือ
ผมเป็นล่ามแปลให้
พ่อแม่ของท้าวบาเจียง จะเป็น พรานล่าเนื้อ เป็นนายพรานน่ะ
เป็นนายพรานอ่ะ
พ่อแม่ของนางมะโรงจะเป็นคนค้าขาย
พรานร้าน อ๋อคนค้าขาย
ค้าขายในสมัยก่อน จะได้เดินเท้าเข้าป่า แล้วก็จะมี สัตว์ปองร้าย
อ๋อแล้วมาเจอใคร
จะเจอพ่อแม่ของท้าวบาเจียงจ้ะ ช่วยชีวิตไว้ แล้วก็เลย ผูกเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันจ้ะ
อ๋อ
ก็เลยเว้ากันไปว่าถ้ามี ลูกเป็นเพศเดียวกัน ก็จะให้เป็นเสี่ยว
อ๋อ
ถ้ามีเพศตรงกันข้าม ก็จะให้แต่งงานกันจ้ะ
อ๋อ
ผลสุดท้ายก็เกิดมาก็เป็น คนหนึ่งได้ผู้หญิงคนหนึ่งได้คนชายล่ะจ้ะ
จ้ะ
ก็เลยจะให้แต่งงานกัน แต่ว่าท้าวบาเจียงนี่จะเป็นคนขี้เหร่จ้ะนางมะโรงจะเป็นคนงาม เฮ็ดให้ฮอดมื้อแต่งงานน่ะ นางมะโรงเลยหนีไปกับท้าวจำปาสักจ้ะ เฮ็ดให้ท้าวบาเจียงโกรธมากอะจ้ะแห่ขันหมากมาแล้ว
อ๋อ
ก็เลยถอกเหลาลงเป็นภูสะเหลาจ้ะถอกต้มไก่ลงเป็นภูต้มไก่ ถอกยังยายไปตามแม่น้ำเป็นเกาะเป็นดอนนะจ้ะ
อ๋อพูดสลับ
ได้ 4,000 เกาะพันดอนนะจ้ะ
อ๋อ
ตามประวัติ
อ๋อพูด
คือตรงที่อำเภอโพนทองนี่เป็นหยังจึงเอิ้นอำเภอโพนทองท้าวบาเจียงถอก ทองลงน่ะจ้ะ จึงเอิ้นว่าโพนมันสูงก็เลยเอิ้นว่าโพน
อ๋อพูด
โพนทองจ้ะ ตามประวัติ
แค่ฝนตกดีนะเนี่ย
แม่น